อย่าไปจ่าย วันหยุด
ระแวง
วันใส่คุณพระรักคุณคุณสนใจไหมจ๊ะ
เดี๋ยวไทยโรยไมโล
มาโรยตรงนี้ได้ไหม
ทำเอง
กล้องมันมอง
ขับรถเป็น
โรตีธรรมดาโรยไมโล
ขับรถเป็น ใช่
นี่ที่ตีอยู่นี่คือสองแผ่นประกบ ใส่ไข่กับมะพร้าว
35จ้ะ
ทำไมคนสวยอยากกินเหรอ
หิวหิว
นะหิวเลิกเรียนมาแล้วหิว สองแผ่นประกบใส่ไข่ใส่มะพร้าว
เลือกเต็มกระทะ
ดูเนื้อมะพร้าว เดี๋ยวให้ดูเนื้อมะพร้าวดูดิ เนื้อมะพร้าวมันอ่อนมันเป็นนิ้วเลยเนี่ย อ่อนมาก ต้องแบมันออกก่อน
พอไหม
อ๋อ
ใส่ไปอีกไม่พอใส่ไปอีก
อ่อนมาก
อะไรนะลูก
โรตีครับป้า
อ๋อโรตี
ครับ โรตีแสนอร่อย อร่อยที่สุดหน้าโรงพยาบาลโพธาราม เจ้าที่อร่อยที่สุด เพราะมีอยู่เจ้าเดียว ดูดิแผ่นใหญ่มาก แผ่นมันใหญ่มาก
โคตรใหญ่
นี่แผ่นมันหนาแล้วเราต้องค่อยๆ ให้มันค่อยๆสุก ใช้ไฟแรงไม่ได้ แล้วก็เบาอ่ะนิดนึง เดี๋ยวข้างในมันไม่สุก เดี๋ยวพอดูตอนเวลาหั่นนะ กลิ่นมะพร้าวมันจะหอมฟุ้ง
กลิ่นมันนะ ใช้จมูกเนี่ยแหละ
ไม่ใช่ไง
แล้วก็ให้เขาคอยดูกิน
อ๋อ
เนี่ย กลิ่นมันหอมติดมือเลย
ให้เพื่อนๆคอยดมดูนะ
กลับบ้านเลย
หอม
กลิ่นมันหอมติดมือ
มาติดมือเลยตลอดหอมติดมือหอมกลับบ้าน ผมพูดว่าหอมกลับบ้าน แล้ววันนี้ทำไมมาทางนี้ ทำไมมาจากทางนี้วันนี้
เห็นว่า
นะโอ้เปลี่ยนเส้นทาง
เดี๋ยวเขาจับได้ใช่ไหมว่าเราวิ่งเส้นนี้บ่อย
อ๋อ แสดงว่ามีวิชาอยู่ มันสมัยก่อนเราไปนั่งคุยกับลุงอะ ลุงเขาบอกว่าสมัยก่อนนี่เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมมันก็มีพวกโจรพวกอะไรอย่างเงี้ยรอแบบว่า
ได้ขับไปทางกลับอีกทาง
เออ วันนี้ไปทางนี้ กลับทางนี้วันหน้าก็ไปทางไม่เขาบอก ไปนั่งเขาคุยก็ เข้าท่าดีไหม นั่งฟังคนแก่เขาโม้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ
วันนี้
อ้าวแต่เรื่องสมัยก่อนอ่ะมันสนุกนะ
สนุก มันก็ เรื่องจริงมั่งไม่จริงมั่งบางคนก็ เล่าไปขำๆ
ก็เหมือนป้าแถวบ้านเขาเกิดทันสงครามเขาบอก5 โมงกินข้าวแล้ว
เออ
เขาไม่จุดตะเกียงหรอก
เออ
บางทีเครื่องบินมาเขาได้ยินเสียงไอ้
อ๋อ
อ๋อไอ้ที่ว่า
สงครามโลกอะนะ
เขา
เหมื
ที่ญี่ปุ่นมานะ
ทันเขาไล่ฟังเออ
อนโกโบริอะไรนะนะ
ที่ว่าเมืองกาญ
เออ
เขาไม่จุดตะเกียงหรอก5 โมงนี่เขากินข้าวแล้ว
เหรอ
เออ
นอน โอเคนี่เขานอนแล้ว
โอ้แล้ว เขาไม่กลัวโดนระเบิดเหรอ
เขากลัว
กี่แผ่นครับ
สองอันลาด
นี่อันหนึ่งไม่ต้อง
หั่นนะ ลาดอันหนึ่งไม่ลาดอันหนึ่งจ้ะ
เดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ
จ้า น่ากลัวนะกลัวโดนระเบิด
ว่าอะไรเครื่องการปล่อยน้ำเขายิงปืนใหญ่อะอยู่
ดึงออก
อ่า
บ้านได้ยิน
เหรอ
เมื่อก่อนไม่เจริญอย่างเงี้ย
อืม เหมือนวันนั้นฟังอะไรเมืองลับแล วันนั้น
ลับแลราชบุรี
ฟังเขาเล่าประวัติเมืองลับแลที่ราชบุรีอ่ะที่เขาวังอ่ะ
คนนี้
<laughs> คุยไม่ได้เลยนะคุยแล้วผิดคนทันทีเลย
นี่ลูกสาวเหรอ
นะจ้ะ
โอ้หน้าเหมือนแค่เปี้ยเลย
<laughs> ไม่ต้องบอกเลยใช่ไหม
แสดงว่าพิมพ์รุ่นหนึ่งเลยนะ เออ
พิมพ์มาเลยครับ
เดี๋ยวออกมาเอานะ
จ้า
ครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่ลูกเกด ทำไปเรื่อยๆลูกค้ามาเรื่อยๆวันนี้
นี่คือลูกเกด ลูกเกด อันนี้คือลูกเกด
เขารู้แล้วมั้ง แต่บางคนเขาก็จะมองไม่ใช่ลูกเกด
อะไรอะ
เห็บหมา
เห็บหมา
แม่พูดซะน่ากินเลยเห็บหมาแต่โอ้
ลูกค้ามาถึงก็เอาเห็บหมา
เออ
อะไรวะเห็บหมา
ก็พูดไปนะเอามาดูดิมันเหมือนเห็บหมาตรงไหนเอา
ตรงอ่ะ
เหมือนเห็บหมาตรงไหนเนี่ย
เอาปากกามาวง
มีขาสักหน่อยหนึ่งก็ใช่แล้วเนี่ย
สรุปเหมือนไม่เหมือน
เออ นี่จัดไปหอมๆ
อันนี้ก็ลูกเกด
อ่ะให้แม่เล่าเรื่องเขาวังต่ออยากฟัง
ให้แม่เล่าแล้วแม่จะเล่าได้ไหมล่ะ
เออ
แม่ก็เพิ่งจะดูมาเมื่อคืน
เล่ามาเล่ามาคนดูอยากฟัง
ข้าวเอาเขาว่ามันมีอะ
ว่ามันมีเมืองลับแลอยู่
คนนอกเข้าไปไม่ได้
ที่เขาวัง คนเวลานั้นคนในเมืองลับแลก็จะออกมา
ออกมาอาบน้ำ ได้ยินแค่นี้แหละ
ซื้อกับข้าว เขาจะมีตลาด แต่ว่าณปัจจุบันนี้ถ้ำแห่งนั้นมันได้โดนแผ่นหินปิดไปแล้ว
อ๋อมันโดนระเบิดเลยเพราะว่าตรงนั้นเขาระเบิด
ไม่ใช่เขาเล่าขานกันมาว่าคนเราฝั่งเราเนี่ย ไปลอกไปโกงคนเมืองลับแล
หลอกอะไรนะเรื่องอะไร
ก็คือลอกเอาเงินหรืออะไรสักโกงเงินอะไรสักอย่างนั่นแหละ
อ๋อ อ่า
คนเมืองลับแลก็เลยโกรธก็เลยกลับเข้าไปอยู่ในที่เมืองของตัวเองแล้วก็ปิดถ้ำไม่ให้ใครเข้าไปได้อีกเลย
อืม อ่า
โอ้ยขนลุกดูดิเราก็ขนลุก
ทีนี้ก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ไปเลย
ใช่ ถ้าไปตรงนั้นก็จะเห็นเป็นแผ่นหินปิดปากถ้ำไปแล้ว
อืม
เขาเล่าขานกันมาว่าคนละฝั่งเราเนี่ยไปโกงเขา เหมือนไปลอกยืมเอาเงินหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเขาโกรธ ไม่คืนเขาไงเขาก็เลยพากันกลับเข้าเมือง
คงจะ คงจะมองคล้ายๆว่าเหมือนว่า หลอกคนบ้านนอกอะไรเงี้ยหรือเปล่า
อืม
แบบเหมือนหลอกดูถูกด้วย ว่าเออคนบ้านนอกหลอกมันไปเถอะคน เมืองนี้เมืองนั้น
ใช่เขาก็เลยกลับเข้าเมือง
คือเอาง่ายๆก็คิดว่าเขาโง่อะ
แล้วก็ปิดเมืองไปเลย
แล้วก็จบ
จบ แค่นี้แหละ
เป็นนิทานนะคะทุกคน
อืม อืม
เรื่องจริง เขาบอกกันมาเล่าขานกันมา
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเป็นคนลับแล
คือเรื่องจริง
ดูดิ
ก็เขาบอก
อืม ลองดูสิ เห็บหมาเวลามันเสร็จแล้วมันน่ากินแค่ไหนอ่ะ
คือไข่ลูกเกด
อ่า
เหมือนไอเนี่ยอะไรอะ
ไข่ลูกเกด
ที่มันจะเป็น
ไข่ลูกเกด
ไหนไข่ลูกเกด
มันคือไข่ลูกเกด
ไม่ใช่ไข่ชะอมอ่ะที่มันจะเป็นแบบแผ่น
ไข่
ไข่
ๆนั่นน่ะ
ชะอม
ชะอม แล้วมันสีดำอย่างนี้ไหม
เออไข่ลูกเกด
ไม่ใช่ที่มันจะเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย
ไข่ชะอมจะสีเขียว ถ้าเป็นชั้นๆที่ไม่ใช่เธอ
เขาเรียกว่าอะไรที่มันจะมี
แต่ถ้าเป็นเธอจะไม่ใช่ชั้น
ราดน้ำจิ้มอ่ะ
เออโอเคเข้าใจ
อะไรวะ
อันนั้นแหละ
อ๋อไอ้นี่ อะไรวะ
เอออันนั้นแหละ
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่มันก็เขียวๆนะ
ใช่มันก็สีเขียว
ก็ใช่ไงแล้วมันก็เหมือนแบบ
ใช่ทอด
น้ำก็ราดด้วยน้ำจิ้มไม่ได้ราดด้วยนม
ใช่ปะ
เธออย่ามั่วเธออย่ามั่ว
กุยช่าย
โอเค
เธอเรียนมั่วแล้วเธอจะมา
เราขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ฝากคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ
ของกินมั่ว ไม่งั้น
ร้านเราอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลโพธารามจังหวัดราชบุรี ใครสนใจอยากมากินแวะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้ที่ร้านของเรา
แล้วเราก็จะมาเล่าเมืองลับแลให้ฟัง
เรารับรองว่าโรตีร้านของเราไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอน โอเค